ไม่กะ
หนูจะกินผัดยอดฟักทองอ่ะ
มันยังกินไม่ได้ทิวมันยังลูกมันยังไม่หมดเลย
ก็หนูอยากกินผัดยอดฟักทองอ่ะ
ก็มันไม่ได้ไง
ทำไมไม่ได้อ่ะ
ก็ลูกมันยังมีอยู่จะกินได้ยังไง
ก็ผัดยอดฟักทองกะทิอ่ะอยากกิน
ก็รู้แล้วทิวลูกมันยังไม่หมดก็ต้องปล่อยให้ลูกมันโทรมก่อน
แม่ลืมกินลูกผมกินยอดก็เป็นอะไรไป
ไม่ได้เด็ดยอดแล้วเดี๋ยวเขาว่ามันไม่เหนียว
ไม่เอาจะกิน
เอ๊ะพูดไม่รู้เรื่องซะแล้วก็ไปซื้อตลาดบ้านจะมากินอะไรนี่นะมัน
ไม่เอาจะกินนี่
ยังกินไม่ได้
จะเอาอันนี้ จะเด็ดหมดเลยไปเด็ด
อะไรพี่เองอีกอะ
เอา ยอดฟักทองแก
ก็บอกไม่ให้เด็ดไม่ให้เด็ดมานะยังจะเด็ดมาเด็ด
ผมจะกินกับน้ำพริก
โอ้โห
เออต้องทำ
มันเด็ดให้กูเหนื่อยให้กูทำอีกไอ้ห่านี่มันพูดไม่ฟังอะ
โอ้พูดไปก็เท่านั้นแม่ก็ต้องทำให้มันกินอีก
พูดมันไม่เคยฟังเลยนะไอ้ฝ่าย
อ่ะ จะต้องทำไหม
หรือดูลั่นจริงๆเด็ดมาแล้วก็ทำก็ทำ
<laughs> ขั้นตอนแรกทำยังไงอะแม่
เนี่ยลอกก่อน
อ๋อพอเด็ดเด็ดอย่างนี้มาก็มาลอกเนี้ยมันเป็นขนๆอย่างเงี้ยเหรอ
ลอก ลอก
ลูกก็กินได้เหรอแม่
สุดยอดเลยเนี่ยลูกอะ
แม่
โอ้ยเรียกค่อยๆหน่อยก็ได้หรอกโอ้โห
ขั้นตอนแรกทำไงอะ
เรียกค่อยๆหน่อยก็ได้หรอกเนี่ยก็เปิดไฟสิ น้ำใส่ ต้มผักก่อน
อ๋อ เอาผักใส่ลงไป อะไรแม่
ใส่
ยังไงต่อแม่
สุกแล้วก็เอาขึ้นไว้ผัดกะทิอะสิ
ราดเลยป่ะแม่
ยังยัง
ฮะ ยัง
อ้าวใส่เลยเขย่าเขย่า พอ
<laughs>
พอ เคี่ยว เคี่ยวกะทิก่อน
เคี่ยว ใส่ยังแม่
ยังเคี่ยวให้มันงวด
ไปแม่
ใส่เลย
ใส่เลย
มีน้ำเปล่าคนน่ะ ตำๆโอ้โหเนี่ยน้ำ
แค่นี้เหรอแม่
แค่นี้ก็ได้กินแล้วเนี่ย
โอ้โหง่ายๆ
ง่ายๆกล้วยกล้วย
อร่อยด้วยขอบอกเลยใครไม่เคยลองกินนะไปลองทำตามเลยจะติดใจ เอาแม่ใส่ไปเนี่ยไม่เอาสามารถเอาขึ้นได้เลยเหรอ ต้องเคี่ยวให้กะทิมันซึมไปกับอันนี้เหรอ อ๋อ
ให้มันงวดให้
แม่ มาได้แล้วนี่
เสร็จพอดีเลยเทียว เสร็จพอดีเสร็จพอดี
โอ้โหหอมว่ะ
เสร็จพอดีเลย
โอ้เร็ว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 น้ำพริกก็มี
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โอ้ยข้าวมาแล้ว โอ้โห มา ปลูกฟักทองก็ได้กินฟักทองนะแต่แม่ยายก็ห่วงไว้หน่อยก็ นั่นแหละ
มันต้องห่วง
นี่
ทีแรกเขาไม่ให้กินหรอกยอดมันนะเทว
ยอด ใช่
พอเถามันโตแล้วมันจะแตกมาเห็นไหมเนี่ย
ลูกด้วยนะลูกด้วยนะเขาบอกว่าลูกนี่เด็ดจัดเลยฮะลูกฟักทองอ่อนเนี่ย
ลอย
นี่ ปึ๊บ น้ำพริกใส่ มับอย่างนี้ ตัดปึ๊บแล้วก็ หอม
ไง
กินข้าวหรือหลับ
อร่อย
โอ้โห
ถามเป็นไงงับงับไม่พูดไม่จา
กำลังเคี้ยว
นึกว่าหลับไปซะแล้ว
อร่อยไหมล่ะลูกฟักทองอ่ะ
ไปละ
ไปแล้วไม่ต้องให้ใครเขากินเลยไม่ต้องให้ใครเขากินแล้วไม่เรียกใครเขาด้วยนะ
กินคนเดียว